หลวงพ่อเงินพุทธโชติ หรือหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน เรียกอีกหนึ่ง ว่าวัดหิรัญญาราม หรือวัดวังตะโก ตำบลบางคลาน อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร ท่านเกิดเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบแปด เมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบสาม ท่านบรรพชาเป็นสามเณร เล่าเรียนหนังสือที่ วัดชนะสงคราม เมื่ออายุครบบวช พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ท่านได้อุปสมบทเป็นภิกษุที่วัดชนะสงคราม และมอบตัวเป็นศิษย์ สมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสี วัดระฆัง ท่านได้ศึกษา พุทธคมจาก หลวงพ่อโพ วัดวังหมาเน่า ต่อมาอีก สองสาม ปี ท่านกลับอำเภอโพทะเล จำพรรษาวัดคงคารามหนึ่งพรรษา แล้วก็ย้ายมาวัดท้ายน้ำ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ บ้านวังตะโก และสร้างวัดวังตะโกหรือวัดบางคลานเหนือ ชาวบ้านเรียกว่าวัดบางคลานเฉยๆ หรือ ชื่อเป็นทางการว่าวัด หิรัญญาราม มรณภาพเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง อายุรวม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี พระ วัตถุมงคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับท่าน มี ห้าถึงหก ประเภท ใหญ่ๆ คือ หนึ่ง รูปหล่อโบราณ สอง รูปหล่อลอยองค์ พิมพ์พิเศษ เช่น พิมพ์ขาโต๊ะ พิมพ์ฐานบัว พิมพ์นาคปรก สาม พระรูปหล่อลอยองค์ พิมพ์จอบใหญ่ สี่ พระรูปหล่อ ลอยองค์ พิมพ์จอบเล็ก ห้า รูปหล่อลอยองค์ พิมพ์ชิตา หก รูปหล่อลอยองค์ พิมพ์นิยม องค์ที่ ท่านเห็นอยู่นี้เป็น รูปหล่อลอยองค์ พิมพ์พิเศษ พิมพ์ขาโต๊ะ สนิมหรือออกไซด์ ที่ปรากฏเห็น เป็นสารประกอบที่เกิดจากธาตุออกซิเจนรวมตัวกับธาตุอื่นๆ เช่นน้ำ สนิมบางๆที่เคลือบภายนอก ก็มีตามลักษณะสีสนิมของโลหะแต่ละชนิด ที่เป็นองค์ประกอบในเนื้อพระ เช่น สนิมทองแดง สีฟ้า สีหยก สนิมสังกะสี สีขาวเหมือนแป้ง สนิมเงิน ก็จะออกสีดำ บางทีเรียกสนิมตีนกา สนิมทอง ก็จะออกสี น้ำตาลแดง ระดับการเกิดของสนิม สนิม อันดับแรกสนิมผิวบางๆ เช่น สนิม ทองแดง จะเป็นสีฟ้าหรือสีหยก พระเก๊จะใช้สีสงเคราะห์ ทำสนิม หรือหมักให้เกิดสนิม แต่สีสนิม จะผิดปกติคือไม่หลากหลาย ตามแต่ละชนิดของเนื้อโลหะ เพราะในเนื้อพระมีโลหะหลายชนิด และสนิมที่เกิดจะไม่เนียนตา ไม่แห้ง ไม่ ไม่เก่าคร่ำคร่า สนิมประการที่สอง เป็นสนิมผด หรือการเกิดผลึก จะมีลักษณะเป็นเม็ดกลมๆ ที่ผิว ด้านใต้ลงไป ด้านใต้ผิวสนิมผิวบาง ประการแรกนั้นลงไปอีก คือ เป็นไปตามสีของโลหะ สนิมผดจะอยู่ ภายใต้สนิมผิว อีกทีหนึ่ง ประการที่สอง ประการที่สาม สนิมผุพองของผิว และเนื้อโลหะ สนิมผุพองของผิวและเนื้อโลหะจึง มองจากภายนอกเป็นลักษณะความเหี่ยวความฉ่ำ ความจริงแล้วก็คือการผุพองหรือผดของโลหะเนื้อใน โลหะที่ประทุขึ้นมา ตาม ความตามกาลเวลา หรือว่า ตามสภาพของโลหะเก่า พระเก๊ทำให้เกิด เม็ดสนิมผด ได้ แต่มีขนาดใหญ่ผิดปกติ หรือมีขนาดเดียวกัน ไม่หลากหลาย ตามชนิดของโลหะนั้นๆ เหมือนธรรมชาติ ที่สร้างตามกาลเวลา